สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ HP Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีเรื่องราวนะครับ ที่จะมาพูดให้กับเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆฟังนะครับ เกี่ยวกับเจ้านกฟิ้นซ์7สีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดนะครับเกี่ยวกับ ความแตกต่างระหว่างสายโครงสร้างนะครับ กับเกล็ดเลี้ยงเล่นธรรมดานะครับผมใช้คำว่าเกล็ดสวยงามดีกว่าเดี๋ยวเกล็ดเลี้ยงเล่นก็เดี๋ยวจะไปกระทบคนอื่นครับ นะครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ว่าเอ๊ะความแตกต่างมันต่างกันยังไงนะครับ ผมอิงไปจากตัวผมก่อนนะครับ อันนี้เรื่องที่ผมจะพูดต่างๆ นี้ผมใช้ วิธีการพูดแบบบ้านๆนะครับ เอาเข้าใจง่ายๆนะครับ ผมจะไม่มีเชิงวิชาการนะครับ มีบ้างนะครับแฝงบ้าง แต่ว่าผมไม่ใช่แบบผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับ ก็คือเลี้ยงแบบบ้านๆสไตล์บ้านๆนะครับ พูดแบบเข้าใจง่าย ๆ ดีกว่านะครับสำหรับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับนกเกรดโครงสร้างแล้วก็เกรดสวยงามนะครับ หลายคนก็จะมองว่า เอ๊ะแบบ นกโครงสร้างแล้วยังไงหรอของผมผมก็ว่าของผมสวย ผมมีความคิดนั้นเหมือนกันครับ ตอนที่ผมเริ่มเลี้ยงนกฟินแรกๆนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็เริ่มจากการที่เราจะรู้จักได้ก็คือ ตัวผมเองนะฮะผมไปเดินจตุจักรครับ ผมต้องพูดก่อนนะครับ ว่าผมเริ่มเลี้ยงจากนกหงส์หยกมาสมัยอยู่มัธยมนะครับ สมัยอยู่มัธยมนี่ผมเลี้ยงเยอะเลยครับ ก่อนปีที่ไข้หวัดนกจะลงอีกครับ เพราะว่าผมต้องทำลายแล้วก็ปล่อยทิ้งไปปีที่ไข้หวัดนกลงเพราะว่าปศุสัตว์เข้าที่บ้านนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ขึ้นมาเรียนแล้วก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ หลังจากนั้นพอเราเริ่มมีงานมีเงินขึ้นมาอะไรนิดๆหน่อยๆครับเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะด้วยความที่เราเป็นคนเลี้ยงนกมาก่อนนะครับ เราอยากหาอะไรเลี้ยง เราเลี้ยงปลาแล้วผมทำหมดทุกอย่างแล้วตู้ปลาทะเลผมก็ทำแล้วล้มไปเป็นแสนๆก็มีตู้ล่มไป3รอบ4รอบครับ ผมก็เลิกเลี้ยงครับ แล้วก็ไปเดินจตุจักรเพราะว่าตลาดนกมันติดกับตลาดปลานะฮะ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ไปเห็นว่าเอ๊ะไอ้นี่มันนกอะไรเอ่ยทำไมสีมันแปลกๆแล้วมันเพาะเลี้ยงอย่างไรนะครับณตอนนั้นนะครับผมบอกได้เลย อะไรพี่ฟิน7สี ซึ่ง ตอนที่ผมปีที่ผมเข้ามานะครับย้อนไปเมื่อ3ปีที่แล้วที่ผมเข้ามาเนี่ยราคาที่ผมซื้อที่ถูกสุดคือคู่ละ700บาทคือราคาถูกมากตอนนั้นคือเราไม่รู้หรอกครับว่าตลาดมันเป็นอะไรแบบไหนยังไงนะครับเราแค่รักเราก็ชอบในสีของมันนะฮะตอนนั้นผมก็ไม่มีความรู้ใดๆทั้งสิ้นผมก็ซื้อเหล่านั้นมาเลี้ยงจนได้ลูกนะครับเราก็ happy นะครับเราก็มีความสุขในมุมของเราเราได้ลูกนกแล้วเราก็ไปโพสต์โชว์นู่นนี่นั่นแต่ครับ วันนั้นนะครับผมเริ่มสังเกตครับเริ่มเอะใจครับเอ๊ะ ทำไมครับนกพี่ๆท่านอื่นๆทำไมมันดูสวยทำไมมันดูล่ำทำไมมันดูตัวใหญ่แต่พอวนกลับมาดูนกของเราทำไมหัวมันแหลมๆตัวเล็กๆกระปิ๋วเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราก็ไม่ได้สนใจครับเพราะเราก็ชอบเราก็รักของเราอะนะครับ จนมาอยู่วันหนึ่งครับผมก็มีปัญหานะครับเกี่ยวกับอาการนกป่วยนะครับตอนนั้นเราไม่มีความรู้นะครับสิ่งที่ผมหาดูได้ตอนนั้นก็คือจะเป็นคลิปของพี่ชายเก้าไร่หรือว่าใน YouTube ต่างๆนะครับ search ดูก็จะเป็นของเฮียอำนวยนะครับอันนี้เป็นคลิปเอ้ยหมูปิ้ง What the fuck?
หมาน้อยฮะหมาน้อยครับแล้วก็ ของเฮียอำนวยนะครับ ตอนนั้นเฮียวีรพงศ์ผมก็ไม่รู้จักนะครับแล้วก็เริ่มมาดูในยู ใน Facebook ครับก็ inbox ไปถามพี่ดีมนะครับเพราะว่าไปเจอคลิปวิดีโอที่เขาสอนเรื่องยานกป่วยนะครับตอนนั้นเราก็ไม่ได้ใช้อะไรเพราะเราก็ไม่ได้มีต้นทุนสูงครับผมก็ใช้แค่ยาทั่วไปที่ขายอยู่ตลาดล่างอะไรอย่างเงี้ยครับ ยาแก้ท้องเสียยานู่นนี่นั่นหาข้อมูลทาง Google บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับหรือไปดูทางของประธานชมรมอะไรอย่างเงี้ยที่เขามีข้อมูลอยู่ครับในเรื่องแบบยาแบบนี้รักษาแบบไหนใช้รักษาอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับนั้นหลังจากนั้นครับผมก็พอได้รู้จักพี่ดีมเขาก็บอกว่าพี่ทำสายโครงสร้างนะผมไม่เข้าใจหรอกครับคำว่าสายโครงสร้างคืออะไรแกก็ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าสายโครงสร้างมันเป็นแบบไหนนะฮะก็นกก็จะล่ำจะสวยจะตัวใหญ่จะอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเทียบง่ายๆอันนี้ผมก็เลยมาทำความเข้าใจนะครับพอผมมาทำความเข้าใจก็คือแบบ นกก็เหมือนกับคนที่เล่นฟิตเนสอะครับ พอเล่นฟิตเนสเสร็จปุ๊บคุณก็จะตัวใหญ่ตัวล่ำอย่างเงี้ยครับมี body ที่ดีคมชัดมากขึ้นอย่างเงี้ยครับเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายหรือไม่ได้เล่นฟิตเนสใดๆนะครับอันนี้พูดถึงแค่โครงสร้างมันนะครับไม่ได้แบบว่าเราเอานกของเรานะครับไปแบบเข้าฟิตเนสไปนู่นนี่นั่นคือไม่ใช่นะครับอันนี้คือเทียบแค่เรื่องของ body ให้ฟังนะครับ ฉะนั้นมันก็เริ่มเห็นข้อแตกต่างแล้วก็คิดได้เร็วขึ้นนะครับว่าจริงหัวใหญ่ตัวใหญ่อกใหญ่ล่ำอย่างเงี้ยครับแล้วพอเราหันมาดูนกที่บ้านเราเอ๊ะมันเป็นเกรดสวยงามทั่วไปเลี้ยงเล่นทั่วไปอย่างเงี้ยครับมันตัวเล็กจริงมันต่างกันจริงๆนะครับผมก็ได้มีโอกาสไปบ้านพี่ดีมครั้งแรกที่เห็นก็เกิดอาการแบบว้าวเลยนะครับแบบโห อยากจะกลับไปปล่อยนกที่บ้านทิ้งให้หมดเลยนะครับแต่ก็ พี่เขาก็พูดว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันเริ่มทำได้จากของที่บ้านเรานะครับ เราก็กลับมาดูวัตถุดิบที่บ้านเราก่อนว่าสิ่งที่เราขาดคืออะไรสมมุตินะครับเราต้องการนกที่หัวใหญ่นะครับ เราไม่สามารถที่จะแบบหาได้เลยอะไรเงี้ยเราค่อยๆแก้ครับอย่างเช่นหัวตัวนี้มันเล็กเราไปหาวัตถุดิบครับนกแต่ละตัวเขาจะมีข้อเด่นข้อด้อยที่แตกต่างกันออกไปเหมือนที่ผมเคยพูดให้ฟังนะครับว่า ตัวนี้หัวไม่ดีอกไม่ดี body ไม่ดีแต่น้ำขนสวยอันนี้ก็คือหนึ่งองค์ประกอบนะครับถ้าเราต้องการทำหัวเราก็ต้องหานกสายหัวครับนกที่เป็นสายหัวบางตัวอาจจะไม่ได้ครบเครื่องมานะฮะ บางตัวอาจจะไม่ได้ครบเครื่องมา เราก็เอามาเติมเอามาแก้ไขกับนกที่บ้านเราครับเพราะว่าพอผมได้เริ่มทำสายโครงสร้างตัวผมเองเนี่ยจะเป็นคนที่ใจเย็นขึ้นก็คือไม่เป็นไรผมรอเช็ค เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวผมเก็บรุ่นลูกไว้ดูรุ่นหลานก่อนเพราะว่ามันเกิดที่บ้านแล้วจริงๆนะครับเพราะว่าของผมนะครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังก่อนส่วนตัวนะครับพอผมเริ่มทำนกสายโครงสร้างนะครับ วัตถุดิบที่ผมได้ตัวแรกก็คือ เป็นนกนอกนะครับเป็นนกนอก ตัวเดียว เพราะว่าความรู้สึกตอนนั้นคือแพง <laughs> ตอนนั้นคือแพงไม่กล้าซื้อนกที่ราคาแพงและกลัวตายและเสียดายเงินนะครับผมก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวหาวิธีเก็บก่อนดีๆโอเคปรับนู่นนี่นั่นนะผมได้ตัวเมียมาครับเป็นนก น่าจะร้านเอ็กโซติกนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ตอนนี้เหมือนเขาเลิกทำไปแล้วครับ ก็ได้เป็นเขียวหน้าดำอกม่วงครับแล้วผมก็เอามาตีกับตอนนั้นผมไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็ซื้อสีฟ้าซื้อนู่นนี่นั่นซื้อตามสีอะไรต่างๆครับผมก็มีนกฟ้าตัวผู้ที่ซื้อจากจตุจักรตลาดล่างอยู่ตัวหนึ่ง ผมก็เอาฟ้าตัวเนี้ยไปตี แล้วตอนนั้นก็ยังไม่เก่งในเรื่องของการดู body หรือโครงสร้างใดๆทั้งสิ้นมีความรู้สึกว่าเอาตีไปก่อน เอาลูกก่อนแค่มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวรีบเอาลูกก่อนเดี๋ยวขายเดี๋ยวได้ตังค์เดี๋ยวเอาทุนคืนก่อนนะครับตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรปรากฏว่าก็ได้ลูกจริงๆนะครับ ได้ลูกออกมาทั้งหมด5ตัวนะครับเป็นเขียวหน้าดำอกม่วง2ตัวตัวเมียนะครับเป็นฟ้าเมีย1ตัวนะครับเป็นฟ้าผู้1ตัวนะครับก็เป็นพ่อเขาจะเป็นฟ้าหน้าอิฐอกม่วงนะครับ แล้วก็แม่เป็นหน้าดำอกม่วงนะครับ ได้ฟ้าเมีย1ตัวฟ้าผู้1ตัวเขียวเมียหน้าดำอกม่วง2ตัวและผู้เขียวหน้าดำอกม่วง1ตัวผู้ตัวนี้ยังอยู่ที่บ้านตัวเมียยังอยู่ที่บ้านสายนี้5ตัวตอนนี้เหลืออยู่แค่2ตัวนะครับซึ่งจ่ายลูกออกมาไม่ได้สวยเลยนะครับ เพราะว่าเขียวเมียหน้าดำอกม่วงนะครับผมส่งไปประกวดครับปี62นะครับของชมรมตกรอบหมดเลยครับเพราะว่ามันจ่ายออกมาตัวเล็กแต่แม่มันตัวใหญ่มากนะครับ ผมก็งงเอ๊ะทำไมมันตัวเล็กทำไมมันตัวเล็กแต่ไม่เป็นไรครับตรงนี้ผมเก็บไว้ทำครับ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้ายังไงเดี๋ยวเราเอาไว้รอเช็คก่อนดีกว่าเรามีความเชื่อเรื่องของมันมันฝังยีนไว้แล้วมันฝังยีนไว้แล้วอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยเก็บเหล่านี้ไว้ปรากฏว่าตัวผู้ตัวนี้ครับหน้าดำอกม่วงตอนนี้คือเป็นตัวหลักของที่บ้านนะครับตัวเขาไม่ได้ใหญ่เลยครับตัวเล็กนิดเดียวแต่จ่ายลูกออกมาคือใหญ่กว่าเขาเป็นเท่าตัวทั้งหมดครับใหญ่หมดเลยใหญ่กว่าหมดเลยไม่ว่าจะไปสับกับตัวเมียตัวไหนลูกออกมาใหญ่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 นะครับ ก็แต่ตัวเขาไม่ได้ใหญ่แล้วก็จ่ายลูกฟ้าด้วยนะครับเพราะว่าตีว่าเขาเป็นสปิดฟ้านะครับนั้น ในเรื่องของตรงนี้นะครับพอผมเริ่มทำนกโครงสร้างผมก็เริ่มมีความเชื่อในเรื่องของพันธุกรรมนะครับก็คือจะเก็บในเรื่องของตรงนี้เอาไว้ ฮะก็พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอเราเกิดข้อเปรียบเทียบเสร็จปุ๊บนะครับว่าเอ๊ะนกที่บ้านเราเมื่อก่อนเราเลี้ยงมันตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยผมก็เลยใช้วิธีกันว่าเดี๋ยวลองหาจากบ้านอื่นๆดีกว่าแต่ผมจะบอกเลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมีหลายคนที่บ่นมากนะครับว่าเนี่ยคนที่ความสายโครงสร้างต่างๆเขาไม่ค่อยแบ่งนกนะครับผมเลยถึงบางอ้อครับเมื่อเราได้ทำเองนะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับนกโครงสร้างที่มันใหญ่นะครับมันค่อนข้างที่จะทำลูกยากแล้วพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะต้องเก็บไว้ต่อสายอีกเพื่อที่เอาไปเช็คเลือดนะครับในรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะครับแล้วเวลาเขาปล่อยออกมาโอเคครับผมเป็นคนอย่างนี้เลยนะครับอ่ะถ้าผมสมมุตินะครับผมอยากได้สายพี่ดีมนะครับผมซื้อ ไม่ว่าจะอะไรหลุดออกมาผมเก็บ เพื่อที่เอามาต่อสาย ถ้าเราคิดในแง่ดีนะครับ ก็คือเอ้ยเลือดมันจะได้ไม่ชิดด้วย ฝั่งนู้นเขาเอาไปทำแล้วอะไรเงี้ยครับ มันจะได้ไม่ชิดกับของเรา เรามาต่อเอามาเติมได้ เพราะแต่ละบ้านมีวัตถุดิบนกที่ไม่เหมือนกันนะครับ ผมยกตัวอย่างครับ ตอนวันงานประกวดนะครับที่ผมไปเห็นนะครับ คนที่แบบโครงสร้างเด่นๆนะครับ ปีนั้นรู้สึกว่าพี่ทศปี 62 พี่ทศจะได้ best ผู้และ best เมียนะครับ นั่นก็ใหญ่ครับ นกใหญ่มากหัวโค้งมากเราเห็นเราบอกโอ้ตายห่าแล้วเราหิ้วนกกลับบ้านเลยดีกว่าไหม นะ <laughs> ครับแต่ตอนนั้นเราเป็นมือใหม่เราก็อยากเอาไปลองๆก่อนเพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับของพี่ๆว่าเราจะกลับมาทำการบ้านต่ออย่างไรนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็ของพี่เกียรติครับของ KT ลันลาก็ได้ถ้วยเยอะครับ ปี 62ครับได้เป็น 10 เลยฮะก็หัวข้อเด่นของ KT ลันลานะครับ ก็เขาหัวนกเขาจะโค้งครับ หัวจะสวยครับ อกใหญ่หัวโค้งสวยนะครับ แล้วก็ของพี่ดิมก็ได้ครับ ของพี่ดิมก็ใหญ่ครับ แล้วก็ได้เรื่องน้ำขนต่างๆนะครับ พี่ดิมก็ได้รางวัลเยอะครับ หลายๆท่านเฮียนิยมก็สวยครับ ปีนั้นรู้สึกเฮียนิยมก็จะเป็นเหลืองที่เด่นๆนะครับ ก็พอเราไปเห็นปุ๊บเราส่งนกประกวดครั้งแรกเสร็จปุ๊บผมก็กลับมานั่งทำการบ้านต่อที่บ้านนะครับ ว่าเอ๊ะเราจะต้องทำยังไง เราจะต้องพัฒนาอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วความต่างนะครับที่ผมจะพูดเทียบแบบบ้านๆให้ฟังนะครับ ระหว่างนกเกรดเลี้ยงเล่นธรรมดาทั่วไปกับนกสายโครงสร้างนะครับ ก็คือมันก็เหมือนกับคนที่แบบสูง 150อะครับ สูง 150 กับคนที่สูงแบบ 175 180 ขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ body ความโปร่งความสูงความสง่าอย่างเงี้ยครับมันแตกต่างกันแต่ถามว่า นกสวยต้องใหญ่ไหมไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นนะครับ แต่ ถ้าคุณไม่ใหญ่แต่คุณต้องครบเครื่องนะครับ เหมือนบัวขาวนะครับ ตัวไม่ได้ใหญ่อย่างเงี้ยครับ แต่เขาครบเครื่องครับ เวลาขึ้นต่อยขึ้นชกอย่างเงี้ยโอ้โหรอ muscle แบบบึ้มบัมบึ้มบัมมีความคมชัดน้ำขนสวยอะไรต่างๆเงี้ยอันนี้คือข้อเปรียบเทียบให้เห็นแบบง่าย ๆเลยนะครับ ก็หลังจากนั้นผมก็ค่อยๆพัฒนานะครับ โดยการที่ผมมีความรู้สึกว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างนี้ยังไงนะครับ breeder คนเก่าๆเขาไม่ได้ปล่อยนกออกมาให้เรานะครับ ผมเลยใช้วิธีนี้ครับ ถ้าสมมติว่ามีใครปล่อยออกมานะครับ แบ่งออกมานะครับ รีบเก็บครับ ไม่ว่าจะเป็น KT ลันลา พี่ทศนะครับ พี่ดีมนะครับเฮียนิยมนะครับพี่ชาญชนบุรีต่างๆเสือเหลืองอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ แม้กระทั่ง ตอนนี้มีใครอีกอะพวกเฮียเป้งเฮียเชษอะไรต่างๆ ที่เขาทำเป็นคนทำสายประกวดแบบมือเก่าๆเงี้ยเพราะว่าพวกนี้เขามีความรู้มากมากกว่าเรานะครับ ถ้าใครปล่อยผมก็จะรีบเก็บมาก่อน ไม่ว่าจะให้ตัวเดียวหรือสวยหรือไม่สวยไม่รู้ครับ ผมเก็บก่อนเพื่อที่จะเอาสายนะครับ ราคายังไงเราก็ไปคุยกับเฮียเขาอีกทีหนึ่งนะครับ พี่ๆเขาอีกทีหนึ่งนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ เราก็เริ่มเอามาทำที่บ้านนะครับพอมาทำที่บ้านเสร็จปุ๊บเอามาตีนกในก่อนผมใช้วิธีอย่างนี้ครับตอนแรกเริ่มนะครับผมตีกับนกธรรมดาเลยครับคือเอาสายเลือดออกมาก่อนออกมาดูก่อนยังไงมันต้องมีหลุดมาแหละอ่ะ1 ใน 4ครับมันต้องมีหลุดสักตัว2ตัวเงี้ยเพื่อที่เอามาต่อสายให้กับเราได้นะครับหลังจากนั้นครับกระบวนการคิดของผมนะครับผมมีการลองสังเกตมา 2-3 ปีนะครับนกนอกที่จะเข้าร้าน VR Fin นะครับจะเข้าประมาณเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วก็กุมภาเงี้ยครับใน1ปีนะครับอันนี้คือช่วงก่อนโควิดนะครับที่เข้ามาตลอดนะครับผมเลยใช้วิธีนี้ครับผมตีนกตั้งแต่เดือนมกราครับขึ้นทำนกมกรานะครับแล้วลูกเขาครับจะผัดเสร็จแล้วพร้อมทำก็คือประมาณกันยาพอดีมันจะครบประมาณ 8-9 เดือนมันจะพร้อมทำแล้วนะครับจังหวะที่ลูกนกของเรานะครับพร้อมทำนะครับนกนอกเข้ามาพอดีครับไม่ยากเลยครับนั่นเท่ากับเราเริ่มปรับของที่มีอยู่ในบ้านแล้วอันนี้เป็นเทคนิคของผมนะครับนำไปใช้ก็ได้หรือไม่ต้องเอาไปใช้ก็ได้นะครับเข้ากับเรามีวัตถุดิบอยู่ที่บ้านแล้วนะครับก็คือเป็นลูกนกนะครับที่เราตีแล้วก็ปรับมาในระดับหนึ่งนะฮะทำไมครับถึงต้องเอานกนอกเข้านะครับเพราะว่า บางท่านนะครับคือไม่เคยเห็นนกนอกนะครับต้องใช้คำนี้นะครับไม่เคยเห็นนกนอกนะครับแล้วนกนอกนะครับที่มาส่วนใหญ่นะครับ 80% นะห่วงจะมีรหัสครับเขาเรียกว่าห่วงปิดนะครับถ้า FOI ก็คือเป็นนกอิตาลีอันนี้เช็คได้เลยครับต้องถามได้เลยครับถ้าเขาบอกเป็นนกนอกนกนอกต้องถามว่านอกไหนครับนอกรุ่นไหนนอกเจนไหนเป็นหลานนกนอกก็คือหลานนกนอกหลานนกนอกก็คือเอานกนอกมาตีแล้วเป็นลูกแล้วก็เอารุ่นลูกของนกนอกไปตีอีกทีก็คือเป็นหลานนะถ้าเราไล่วงศาคณาญาติมันจะออกมาในรูปแบบนี้นะฮะ นะครับผมก็ NB ก็จะเป็นเนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยครับBOF อะไรสักอย่างเนี้ยก็จะเป็นของพวกเบลเยียมอะไรต่างๆมันจะมีรหัสบอกอยู่นะครับเราก็ทำประวัติไว้นะครับหรือคนที่ต้องการถามว่ามันเป็นลูกนกนอกไหมลูกนกนอกไหมก็คือต้องถามเขาว่าเป็นพ่อแม่สายไหนอะไรอย่างเงี้ยครับมาจากฝั่งไหนเป็นลูกหรือเป็นหลานต้องถามดีๆเป็นลูกหรือว่าเป็นหลานนะครับแต่ถ้าคำว่าเป็นหลานนะครับคุณก็ต้องไปวัดอีกทีเพราะว่ามันถูกตีไขว้มาหมดแล้วนะครับฉะนั้นสิ่งที่ผมเตรียมไว้ก็คือเป็นลูกนกที่ผมทำรอไว้ก่อนไม่จำเป็นต้องเป็นนกนอกครับก็คือเราเริ่มครับเพราะว่าบางท่านนะครับเวลาเขาขายนกในนะครับต้องใช้คำว่านกในที่มีการพัฒนาแล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับคำว่านกในนะครับมันก็เกิดจากคนเก่าที่เขาเอานกนอกมาตีก่อนถ้าสังเกตดูดีๆนะครับนกที่อยู่ตลาดล่างๆมันจะตัวเล็กๆๆๆๆๆนะครับแต่ทันทีที่มันเป็นนกนอกมันจะใหญ่ๆใหญ่ขึ้นเพราะว่าต่างประเทศเขามีการพัฒนานะครับมีการพัฒนาสายพันธุ์มีการปรับตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับเขาเรียนรู้ในเรื่องของ genetic กันแบบจริงจังนะครับถ้า ใครไม่ได้ดูลองไปดูของสเปนนะครับมีการสอนในเรื่องของ genetic มีการดึงแม้กระทั่งแบบจะทำหน้าสีนี้ต้องทำแบบไหนอะไรเงี้ยผมชอบดูครับผมเป็นคนชอบดูคลิปของต่างประเทศครับว่าเขาไปถึงไหนกันแล้วนะครับ ผมจะติดตามตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรต่างๆแล้วเราก็กลับมามองดูนะครับมันเหมือนกับคำโบราณนะครับเหมือนว่าถ้าอยากให้ลูกหน้าตาแบบไหนก็ให้มองรูปแบบของดาราคนนั้นหรือศิลปินคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ชอบไปดูนกครับเพื่อที่จะมาเป็นไอดอลของนกของเราที่บ้านนะครับว่าเราต้องปรับตรงไหนเราต้องหาอะไรแต่สิ่งที่มันยากสำหรับการพัฒนาโครงสร้างในบ้านเราก็คือวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบปัญหาค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่าแต่ละท่านนะครับเขาไม่ค่อยปล่อยกันนะครับเพราะนกใหญ่ครับบางทีจ่ายลูกมาแค่ตัว2ตัวผมก็ต้องเก็บครับแล้วบางทีมีปัญหาครับเพราะว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปที่ต่างประเทศบางครั้งเขาใช้มือปืนตลอดนะฮะยิ่งสเปนครับสเปนมักจะใช้กะทิในการเลี้ยง ถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับเพราะผมเข้าไปดูในของ breeder ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นของอีวานของอะไรต่างๆครับที่ เขาทำอยู่นะผมก็เห็นก็จะใช้กะทิเลี้ยงนะครับก็ ถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนี้แชมป์โลกก็คือสเปนนะครับ แชมป์โลกก็คือสเปนแต่เวลาเขาประกวดก็คือเขาเป็นถ้วยรวมอะครับก็คือเหมือนนับเป็นถ้วยรวมแต่ละประเภท ประเทศไหนได้ถ้วยรวมมากที่สุดอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ถือว่าเป็นแชมป์โลกไปอย่างเงี้ยครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เสร็จแล้วปุ๊บแต่ผมต้องยอมรับในเรื่องของสายสเปนเพราะว่าที่บ้านผมก็มีนะครับก็คือได้มาจากพี่ท่านหนึ่งครับก็คือมันใหญ่จริงครับมันใหญ่มากครับมันใหญ่เกินมันใหญ่กว่ากระจอกชวา <laughs> มันจะเท่าคีรีบูนอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับซึ่งพอมาเทียบกับนกที่บ้านเราตามตลาดทั่วไปนะมันเอา3ตัวพวกนั้นมามัดรวมกันนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยจริงๆนะครับคือมันใหญ่จริงๆนะครับแต่ถามว่านกสวยจำเป็นต้องใหญ่ไหมก็ไม่จำเป็นนะครับเหมือนที่บอกครับแต่คุณต้องครบเครื่องนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาพูดกันนะครับว่าในเรื่องของการเกณฑ์การให้คะแนนต่างๆแต่ผมจะอิงกับของต่างประเทศมากกว่านะครับเพราะบ้านเราก็มีอีกหลักเกณฑ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ผมพยายามที่จะถ้าเราอยากจะผลักดันนะครับเราก็ต้องมองกระแสโลกว่าเหมือนเราต่อยมวยอย่างเงี้ยครับมันต้องมีกติกากลางนะครับว่าเนี่ยมาตรฐานมันเป็นแบบนี้มันต้องต่อยแบบนี้แบบนี้คุณต้องทำอะไรแบบนี้นะครับแต่ผมกำลังมองอยู่ว่าถ้าเราจะพัฒนาแล้วก็ข้ามช็อตเราก็ต้องช่วยกันทำนกให้มันดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นแบบสายประกวดหรือโครงสร้างรวมถึงการผลักดันนกโครงสร้างนะครับ ให้มันพัฒนาไปถ้าผมมองนะครับเอาแค่อาเซียนก็พอในประเทศเพื่อนบ้านเราก่อนนะครับก็ หลายๆท่านก็มีแบบฟาร์มต่างๆเขาก็ทำส่งอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งยิ่งช่วงนี้ครับยิ่งหานกได้ไม่พอนะครับเดี๋ยวใน EP ต่อไปนะครับ ผมจะมาพูดนะครับเกี่ยวกับนกโครงสร้างต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันสวยมันเด็ดยังไงนะครับสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ